รีวิวรถ 8 นาทีกับน้องแป้งวันนี้นี่เลยค่ะ Mitsubishi Triton นะทรง4ประตูแล้วคันนี้งวดผ่อนไม่ถึงหมื่นเลยออกรถแค่ 10 บาทได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากฟังเงื่อนไขโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรถคันนี้สามารถชมได้หลังท้ายคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องมารีวิว แล้วก็ พาดู ส่วนต่างๆของรถคันนี้นะคะ ว่าตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างและสวยยังไงบ้างและเดิมยังไงบ้างไปชมกัน นี่เลยค่ะ Mitsubishi Triton เครื่อง 2.5 ชุดแต่งแบบ Ralliart รอบคันนะคะ ตัวนี้แต่งมาจากศูนย์โรงงานเลยนะพี่ มาส่วนของด้านหน้าของน้องนะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นชุดแต่งกระจังหน้าของน้อง เป็นโฉมของปี 2021 นะคะ ไฟหน้าแบบดุๆเลยนะพี่ โฉมหน้ากระจัง หน้าหล่อเลยนะ ตัวนี้นะ กระจังหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้มีชุดแต่งกันชนหน้าให้สวยๆเลย เป็นตัวสีแดงตัดดำนะคะ ตัวรถคันสีขาวนะพี่สวยเลยนะด้านข้างของเราก็คือตัวนี้ก็คือเป็นแม็กอลอยโรงงานนะคะพี่แม็กมาจากศูนย์นะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนไม่อยากได้แม็กแบบนี้นะพี่ วันนี้น้องแป้งฝากกดไลค์กดแชร์ให้ หรือว่า แชร์แนะนำมานะพี่นะ หรือว่ากดใจกดจอให้วันนี้แต่งแม็กให้ลูกค้าให้อีกหนึ่งชุดนะพี่ มาส่วนด้านข้างของน้องหน่อย ด้านข้างของน้องก็คือจะเป็นกระจกมองข้างนะคะพี่ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะมีไฟเลี้ยวติดกับตัวกระจกให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้ก็คือยงยางอะไรน้องเปลี่ยนให้หมดเลย แล้วก็เสาอากาศด้านบนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ส่วนของด้านข้างของเราก็จะเป็นตัวติดสติกเกอร์ของ Ralliart นะคะ ตัวนี้ก็คือมาจากศูนย์โรงงานเลย ติดมาจากศูนย์โรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือมากับตัวรถเลย ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วชมด้านหลังหน่อย ส่วนด้านหลังของน้องตัวนี้ก็ จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ ไฟท้ายแบบ LED นะคะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนก็มีขอนแก่น และถ้าลูกค้าไม่อยากได้ขอนแก่นมีกรุงเทพให้ทางร้านน้องโอนให้ฟรีเลยนะพี่ กระบะไลเนอร์ใหม่ๆสวยๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ พาชมด้านในกันว่าฟังก์ชันเป็นไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวพาสตาร์ทดูแล้วก็ฟังเครื่องให้อีกรอบหนึ่งนะพี่นะ เปิดเข้ามานะพี่ โอ้โห ตัวนี้ก็คือจะเป็นที่ปรับกระจกแบบไฟฟ้านะพี่ ก็คือจะไม่เป็นมือหมุนแล้วเนาะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นกุญแจรถก็คือจะเป็น ของรีโมท กดรีโมทแล้วก็เป็นสตาร์ทมือนะคะ ตัวนี้นะ ก็จะเป็นตรงนี้เลยพวงมาลัยอันนี้ก็คือจะเป็น ส่วนของหน้าด้านหน้าของรถนะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นเบาะผ้านะคะพี่ เป็นตัวสีดำคุมโทนเป็นตัวสีเทาดำนะคะสำหรับเบาะผ้านะ ลูกค้าสามารถเลือกเบาะผ้าหรือว่าเบาะหนังได้เลย ถ้าลูกค้าคนไหนดูคลิปนี้เดี๋ยวน้องหุ้มเบาะให้ลูกค้า1ชุดนะคะเป็นไงแถมหมดทุกอย่างนะพี่นะ ถ้ามาซื้อรถกับน้องแป้งนะพี่นะวันนี้นะ เดี๋ยววันนี้มา <coughs> ลองสตาร์ทรถให้ลูกค้าฟังเสียงดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวพาดูออปชันด้านหน้านะกันว่าสวยยังไงบ้างไปชมกัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการสตาร์ทฟังเครื่องนะคะพี่แล้วก็เดี๋ยวพารีวิวด้านในเสร็จก็จะพาไปดูเครื่องด้านนอกอีกรอบหนึ่งนะพี่ว่าตัวนี้เดิมจริงไหมแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพามาชมอ่ะแล้วก็สตาร์ทรถก็เป็นเกียร์ธรรมดาเหยียบคลัตช์ปกติเลยนะคะ เราก็หมุนก่อนให้ไฟเครื่องตรงนี้มันลดลงก่อนแล้วค่อยสตาร์ทอีกรอบหนึ่งนะคะพี่ อ่ะ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะ โอ้โห องค์แอร์ใช้งานได้ปกติเลยนะพี่แอร์เย็นเพลงเพราะนะ ตัวนี้ก็สามารถฟังเพลงได้ก็คือใส่ซีดีหรือว่าใส่สาย USB นะคะพี่นะ หรือว่าถ้าใครคนไหนอยากได้จอนะพี่ จอเชื่อมต่อบลูทูธนะสะกิดมาได้เลย ทักมาได้เลยนะคะ ว่าดูคลิปน้องแป้งวันนี้นะ เดี๋ยวใส่จอให้อีกหนึ่งชุดเป็นไงพี่ อ่ะมาส่วนด้านหน้าของเรานะปัดพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้นะ เลขไมล์ของน้องอยู่ที่ 32,714 กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ของน้องมีรับประกันนะพี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับมาแน่นอน ถ้าโซลูกค้าคนไหนโอ๊ยทำไมรถปี 21ทำไมไมล์มันเยอะจังเลยอ่ะทางร้านน้องมีรับประกันให้นะพี่ ลูกค้าสามารถ ขับเข้าศูนย์เช็คสภาพได้ปกติเลยนะ ตัวนี้น้องมีรับประกันให้ อ่ะส่วนด้านข้างของเราก็จะเป็นตัวของที่ปรับกระจกนะคะพี่ก็ เดี๋ยว มันไม่โฟกัส นี่ไง ถ้า R ก็ฝั่งคนขับนะ ถ้า L ก็คือฝั่งคนด้านข้างลูกค้าปรับยังไงก็ขึ้นอยู่กับสายตาเราเลยนะคะพี่ตัวนี้ก็คือเป็นปุ่มของ ที่ปรับกระจกตัวนี้ก็คือจะเป็นปุ่มเหมือน feel เหมือนปุ่มสตาร์ทแต่ว่าตัวนี้ก็คือมันจะมาแบบ มือหมุนตรงนี้ ตรงนี้ก็ปรับแสง ตอนนี้ก็ปรับแสงได้ปกติเลยนะพี่ ไฟหน้าก็คือทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตัวนี้นะอ่ะส่วนด้านข้างของเราตัวนี้ก็ออกรถกับทางร้านของน้องก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้านะคะ พี่ในรอบ 10,000 กิโลนะคะ ทางร้านออกจากร้านของน้องก็คือลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองนะพี่ หรือว่าแบตเตอรี่เอยหรือว่ากรองแอร์เอยนะ ทางร้านของน้องทำให้ลูกค้าหมดทุกอย่างเลย ซื้อไปปีแรกก็คือใช้ไปยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องยนต์นะคะ มีรับประกันให้ลูกค้าสูงสุด 3 ปี 30,000 โลเลย ตัวนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วในรอบ 10,000 โลนะคะ รอบต่อไปก็เปลี่ยนในรอบกิโล 40,000 กว่ากิโลนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว ขับไปยาวๆได้เลยค่ะไปดูข้างใน นั่งสบายมากเลยนะคะ ตัวนี้นะ ไม่ปวดขาเลย ตัวนี้ของน้องก็มือเดียวเลยนะพี่เดิมๆเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นใบติ๊กสภาพรถลูกค้าดูเลย เป็นไง เช็คให้หมดทุกอย่าง เช็คให้หมดทุกจุดนะคะพี่นะ ตรวจไฟช่อง ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟฉุกเฉิน ไฟในห้องโดยสาร ไฟหรี่นะคะ ตรวจให้หมดเลย ตรวจเช็ควิทยุนะคะพี่ตรวจเช็คกระจกไฟฟ้าคู่หน้าคู่หลังนะคะ กระจกข้างนะคะพี่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ววันที่ 16 เดือน 2 นะคะ รถที่ลงมาจากกทมนะพี่ วันนี้เติมน้ำมันให้ 500 บาท ตรวจเช็คกรองแอร์กรองอากาศนะคะ กรองแอร์ใหม่นะพี่ เปลี่ยนน้ำเครื่องใหม่นะคะ ตัวนี้นะ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะคะพี่ เปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนใหม่แบตใหม่นะคะ ตัวนี้นะ โอ้โห รับประกันให้นะคะพี่ ตัวนี้ก็ลูกค้าคนไหนมาซื้อรถก็สามารถดูใบนี้ได้เลย แล้วก็เซ็นรับรถ วันเซ็นก็จะเป็นหลักฐานของเราสองคนที่ดูรถคันนี้ด้วยกันนะคะมาส่วนต่อมาของน้องจะพาไปชมด้านหน้าห้องเครื่องของกันละกันนะว่าตัวนี้เดิมยังไงบ้างแล้วพาไปชมจุดเม็ดอาร์ตนะคะพี่รอบคันด้านข้างประตูคนขับคนข้างข้างล่างข้างหน้าข้างหลังนะคะพี่ว่าเดิมยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันไปเลยค่ะ มาในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะที่น้องแจ้งไปนะ วันนี้จะพาลูกค้ามาชมฟังเสียงชัดๆของตัวรถห้องเครื่องตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนไม่สะดวกมาที่ร้านทางร้านของน้องก็มีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นถึงที่แล้วก็ส่งมาถึงที่อยากฟังวิดีโออยากฟังเสียงจุดไหนของรถก็แจ้งมาได้เลยเดี๋ยวน้องถ่ายวิดีโอส่งให้ลูกค้าดู หรือดูผ่านวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นน็อตฝากระโปรงนะพี่รอยเม็ดโอเม็ดอาร์ตก็คือรอยยังชัดเจนอยู่นะพี่นะ นี่ไง ร้านของน้องนะคะพี่มีรับประกันนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับใหม่แน่นอน สำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวพาพี่ไปดู แบตเตอรี่นะ ห้องเครื่องพี่ เดิมไหมโอ้โห รอยแต้มยังชัดเจนอยู่นะ มาจากศูนย์โรงงานเลยนะคะพี่นะ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนี่ไง ปี68โอ้โห มันเหลี่ยมมองๆนะ นี่ เป็นไงคะพี่ เดิมๆจากศูนย์โรงงานเลยนะพี่ฟังเสียงของน้องได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ร้านของน้องมีรับประกันนะพี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับใหม่แน่นอน ถ้าลูกค้าไม่สบายใจก็สามารถเช็คเข้าศูนย์ได้ปกติ ถ้าตรวจเจออย่างใดอย่างหนึ่งที่น้องแจ้งไป สามารถเอาใบมาแจ้งที่ร้านแล้วทางร้านน้องคืนเงินให้เต็มจำนวน หรือเปลี่ยนคันได้เลย แต่ถ้าพี่ดูสภาพนี้แล้วโอ้โหเป็นไงใหม่กริบเลยนะพี่นะ เลขไมล์ใช้งานแค่ 30,000 กว่ากิโลเองแล้วรถคันนี้ถูกด้วย งวดผ่อนไม่ถึงหมื่นแล้วลูกค้าได้รถทรง4ประตูไปใช้งานสวยๆเลยนะคะอ่ะเรามาต่อมาของเราจะพาไปดูเม็ดอาร์ตรอยข้างๆแล้วกัน นี่ไงพี่ นี่ แต้มมากับตัวข้างประตูของฝั่งรถนะคะพี่นะ นี่ อ่ะ ลูกค้าดูได้เลยนะพี่ เดิมๆเลยนะคะ มา ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะพี่สามารถทักเข้ามาหาน้องได้เลยนะ ที่ตัวแอดเลข 93 ตัว G ตัวหนึ่งได้เลย หรือโทรมาที่ 2307987สำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์ที่ดูคลิปนี้จนจบนะพี่วันนี้ออกรถกับน้องแป้งใช้เงินออกรถแค่ 10 บาท ถ้าประวัติเครดิตดีได้แล้วได้งวดผ่อน 8,000 กว่าบาทต่อสัญญาสกิดมาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ดูจนจบมาสามารถแคปเข้ามาแล้วก็คุยเงื่อนไขกับน้องได้เลย เดี๋ยววันนี้น้องแต่งจอให้ลูกค้าอีกหนึ่งจอนะพี่นะสกิดมาได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ